สวัสดีครับแฟนๆมือเย็นสตูดิโอทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาปลูกอโพมิซิสของเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในกันครับปลูกไม่ยากติดตามดูต่อไปในคลิปเลยครับ เศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในนะครับล้วนแต่มีชื่อวิทยาศาสตร์เหมือนกันก็คือ Chlorophytum comosum แต่จะแตกต่างกันนิดเดียวครับเขาจะมีพันธุ์ที่แตกต่างกันไปถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ เจ้าตัวเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยเขาจะมีเส้นใบสีขาว ที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีใบสีเขียวๆตัวพื้นใบสีเขียวเป็นรูปหอก ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาจะมีพิเศษนิดนึงก็คือ Variegatum หมายถึงตัวขอบใบสีขาวที่อยู่ด้านนอกแต่สำหรับเศรษฐีเรือนในจะมีเส้นใบอยู่สีขาวตรงกลางนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็ยังคงเป็น Chlorophytum comosum เช่นเดิม แต่ว่าจะมีชนิดพันธุ์ของเขาก็คือ Vittatum นั่นหมายความว่า มีเส้นสีขาวที่อยู่ตรงกลางนั่นเองครับเศรษฐีเรือนนอกและเรือนในอยู่ในวงหรือ Family Asparagaceae ลักษณะของต้นไม้ที่ออกเป็นกระจุก นะครับเขาจะออกอยู่ตามโคนต้นเจ้าลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าไหลหรือ stolon หรือ runner นะครับค่อยๆแตกข้อปล้องไปเรื่อยที่ผมกำลังจับอยู่นี้ก็คือตัว Apomixis Apomixis ก็จะมาจากก้านดอกของเขาพอออกดอกเป็นดอกสีขาวเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกนะครับจะไม่ติดเมล็ด แต่จะกลายมาเป็นต้นที่เราจะพร้อมปลูกเลย ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือต้น ที่ผมได้จาก Apomixis แล้วก็มาเพาะอันนี้ประมาณ2เดือนแล้วเติบโตเร็วแล้วก็แข็งแรงครับดึงให้ทุกท่านดูนะครับว่าทำไมไม้ในวง Asparagaceae เนี่ย ถึงจะได้ชื่อนี้เนาะนะครับดูนะครับเนี่ยผมดึงขึ้นมาเราจะเห็นว่าเขาจะแตกออกมาเป็นกระจุกเราจะเห็นต้นที่กระจุกอยู่ ตรงนี้นะครับก็เป็นลักษณะประจำของไม้วงนี้เลยก็คือเขาจะออกต้นใหม่บริเวณโคนต้นเดิมแล้วก็จะมีลักษณะเป็นกระจุก อย่างนี้นะครับเศรษฐีเรือนนอกนะครับถึงแม้จะมีชื่อไทย ตัวเขาเองเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกามีการกระจายพันธุ์อยู่ในทวีปแอฟริกาโดยเฉพาะทวีปแอฟริกาทางด้านตะวันออกก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับว่าเข้ามาในไทยตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ที่แน่นอนก็คือว่าเขามีชื่อไทยนะครับก็คือถ้าเส้นสีขาวๆอยู่ข้างนอกก็คือเศรษฐีเรือนนอกแต่ถ้าเราเห็นเส้นสีขาวอยู่ด้านในก็คือเศรษฐีเรือนในนะครับ การเป็นอโพมิซิสของเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอก พอเขาออกดอกมาเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถที่จะย้ายออกไปปลูกได้เลยเราจะเห็นว่าเขามีรากเล็กๆอยู่บริเวณใต้โคนนะครับพร้อมที่จะนำไปปลูกได้เลย วันนี้เราจะเพิ่มจำนวนของเศรษฐีเรือนนอก โดยการใช้อะโพมิซิสของเขาย้ายลงในกระถางขนาดเล็ก แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราเพาะแล้วนะครับในกระถางเนี่ยจำนวนเยอะแล้วเนี่ยนะครับจากโดยใช้จากอะโพมิซิสที่ผมเพาะประมาณ 2 เดือนนะครับเราก็จะย้ายลงกระถาง 4 นิ้ว วันนี้ผมก็จะแยกเป็น 3 กระถางนะครับจากกระถางที่เราเพาะจากอะโพมิซิส ตัวนี้นะครับของเศรษฐีเรือนนอกเราก็จะแยกเป็น3กระถางผมจะขยายให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น ลำดับต่อไปเราก็จะไปเอาดินปลูกซึ่งผมผสมไปแล้วนะครับจากที่เรารู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเศรษฐีเรือนนอกไปแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยมีลักษณะออกเป็นกระจุกเพราะฉะนั้นดินปลูกจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีในการที่จะช่วยให้เขาสามารถแตกหน่อออกไปเรื่อยเรื่อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นดินร่วน ระบายน้ำดีนะครับจะช่วยทำให้เขาแตกกระจุกออกมา ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำเลยนะครับนะเราก็ นะครับแหวกดินปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับจัดระเบียบเขาสักนิดนึง ระวังเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะบอบช้ำง่ายเราก็จัดทรงต้นเขาสักนิดนึงให้เขา สามารถที่จะ แตกขึ้นมานะครับ พอเราลดน้ำลดท่าลงไป ก็จะไม่โอนเอ็นงอนแง่นนะครับ แต่อย่าไปใจร้อนในการที่จะไปแยกเขาออกมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเสี่ยงได้ใจเย็นสักนิดนึงย้ายเขาจากกระถางรวมๆกันเนี่ยมาเป็นกระถางเล็กๆอย่างผมเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาเติบโตได้ดีขึ้นพอเขาโตเต็มแล้วนะครับแต่กระจุกออกมาเต็มแล้ว เราก็ค่อยแยกเขาเราก็จะ แยกกระถางต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะใช้ส้อม ในการที่จะช่วยเขางัดออกมานิดนึงเพื่อที่ไม่เป็นการดึงรากเขาให้ขาด นะครับแล้วเราค่อยๆประคองเขาขึ้นมานะเขาก็จะมีส่วนรากที่สะสมอาหารขาวๆแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะก็แสดงว่ามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ระบบรากฝอยต่างๆเหล่านี้ก็จะเติบโตขาวออกมาเป็นกระจุกเต็มเลยจากนั้นเราก็ จัดระเบียบเขา นะครับจัดระเบียบเขา ลงไปแล้วค่อยๆเติมดินปลูกลงไปขั้นตอนต่อมานะครับคือการนำเอาเจ้าอะโพมิซิสออกจากตัวแม่ของเศรษฐีเรือนนอกนะครับวิธีการก็คือให้ท่านเอามือจับที่บริเวณตัวโคนรากเขาเลยนะครับนะต่อโคนต้นเนี่ยตัวโคนต้นที่เราเห็นอยู่แล้วเราก็ เด็ดออกเลยนะครับเขาจะฝืนๆมือนิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเสียหายนะครับเพราะเขาก็มีความอึดความทนพอสมควรเลยในการเด็ดอะโพมิซิสนะครับก็ให้เด็ดจับ มันๆบริเวณโคนต้นนะครับแล้วก็เด็ดออกเลย ไม่ต้องไปกลัวเสียหายนะครับเพราะว่าเขาถูกออกแบบให้มันหลุดร่วงตามธรรมชาติอยู่แล้วขั้นตอนต่อมานะครับเราค่อยๆค่อยๆเด็ดไปทีละน้อยนะครับ ค่อยเด็ดไป นะครับค่อยๆเด็ดไป เรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เขาเด็ดไม่ยากนะครับเด็ดได้ง่ายมากเลย เราจะได้หลายต้นเลยนะครับสำหรับการไปเพาะอะโพมิซิสของเรา นะครับพอเด็ดจนหมดแล้วครับ เด็ดจนหมดเลย เราจะทำการเพาะเจ้าน้องอโพมิซิสนะครับเราก็เอาดินที่ละเอียดสักนิดหนึ่งแล้วเราก็แหวกสักนิดนึงนะครับเอากิ่งอโพมิซิสใส่ลงไปพยายามให้เป็น ดินละเอียดหน่อยเอาอโพมิซิสต้นต่อไปแหวกๆนะครับใส่ลงไป ไม่ต้องถึงกับต้องไปใช้ตัวครีมหนีบนะครับใช้ไม้ใช้มือนี่แหละเห็นไหมครับเขาจะหลุดร่วงออกมาได้ง่ายมากเลย พยายามจะให้เขาสัมผัสดินไว้ นะครับทำให้เขาสัมผัสดินไว้ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาอีก 2-3 เดือนนะครับถึงจะแตกดี เป็นแบบนี้ วิธีการอย่างนี้นะครับผมอยากให้เวลาท่านย้ายกระถางแบบนี้ให้ท่านบีบอย่างนี้ทั้งนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆเอามือประคองอย่างนี้ประคองโคนรากเขาอย่างนี้นะครับแล้วค่อยๆดัน นะครับเห็นไหมครับจะหลุดร่วงมาแล้ว เคล็ดลับของผมก็คือพอเรามีวัสดุปลูกที่ดีแล้วเราก็ไม่หวงเจ้า ปุ๋ยละลายช้าที่เราใส่ไปด้วยเนี่ยก็ทำให้รากเขาชอนชัยไปได้เต็มเห็นไหมครับ2 เดือนเนี่ยเต็มเลยจากต้นเล็กๆเนี่ยจากต้นเล็กๆที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็กลายมาเป็นแบบนี้เลยภายใน2 เดือนกว่าเนรมิตขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูนะครับคือถ้าท่านถ้ากังวลก็เอาเจ้าส้อม นะแต่ว่าเนื่องจากว่ารากเขายังอยู่หลวมๆนะครับเราก็ใช้วิธีการแบ่งได้เห็นไหมครับเนี่ยออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับนะแบบนี้เองนะครับเราก็จะได้เท่าไหร่กี่ต้นเนี่ย1 2นะครับ3 4 5กระถางแล้วผมจะแยกออกไปเป็น5กระถาง เนี่ยไม้ในกลุ่ม Chlorophytum comosum เนี่ย เห็นไหมครับว่าชื่อวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเขามีลักษณะเป็นกระจุกเห็นไหมครับเขาจะแตกออกมาเป็นกระจุกเล็กๆเต็มไปหมดเลยให้เราเห็นนะครับก็คือทวีจำนวนนั่นเองจากการที่ใช้สโตลอนนะครับหรือลำต้นที่แตกออกไปเป็นรากเนี่ยนะครับก็จะทำให้เขาทวีจำนวนขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเอาไปทั้งกิ่งอย่างนี้นะครับเราจะปลูกลงในกระถางกันครับ สำหรับต้นแม่นะครับเราก็ช่วยเขาโดยการตัดก้านอโพมิซิสออก กิ่งนี้นะครับเขาก็จะแตกออกมาเป็นดอก แล้วก็กลายมาเป็นอโพมิซิสต่อไปข้อดีของการปลูกเลี้ยงเจ้าเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เรา ได้ต้นใหม่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะแตกเป็นกระจุกออกมาเรื่อยๆลักษณะนี้เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเป็นไม้ที่ทนร่มมากๆนะครับแต่ว่าสภาพที่เขาชอบเลยก็คือใต้ร่มพุ่มไม้ใบบังเนาะก็เป็นกึ่งร่มนะครับได้แดดร่มรำไร มีต้นไม้หรือแสงเงาพรางสักนิดหนึ่งเขาก็จะอยู่ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ชอบถึงแม้ว่าจะชอบร่มชอบน้ำแต่ก็ไม่ชอบน้ำมากนะครับเอาแต่พอดีพอดีที่สำคัญต้องปลูกในดินร่วนระบายน้ำดีเขาจะเติบโตได้ดีมากและที่สำคัญก็คือเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในชอบแตกออกมาเป็นกระจุกดินร่วนระบายน้ำดีเขาก็จะสามารถแตกต้นใหม่ต้นอ่อนให้เราได้เห็นจำนวนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เป็นวิธีการปลูกเลี้ยงที่เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเขาชอบครับขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมมือเย็นสตูดิโอนะครับหากท่านชอบต้นไม้รักต้นไม้อยากจะรู้สาระเกี่ยวกับการเพาะปลูกต้นไม้อย่างรู้ลึกรู้ชัดแล้วก็พาทำทุกขั้นตอนติดตามมือเย็นไว้นะครับช่วยกด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้สักนิดหนึ่งนะครับและถ้าจะให้ดีรบกวนท่านกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้รู้ข่าวสารเรามีคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้มาฝากท่านเป็นประจำครับ รักต้นไม้ให้กด Subscribe มือเย็นนะครับขอบคุณทุกท่านครับศัตรูธรรมชาติของเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะครับก็เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นที่โปรดปราน ของหนอนแล้วก็ทากก็เป็นธรรมชาติอยู่เองเขาก็จะโปรดปรานเจ้าใบของเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในมาก